ไฟหรืออีกนานมาก
สวัสดีค่ะทุกคนไลฟ์สดนะคะอยู่ที่สนามกีฬานี่บ้านสวนนิลุยจ้า วันนี้สองสาวเราจะไลฟ์สดร้องเพลงกันนะคะนักร้องเขาไม่ว่าง
เข้าบ่ลองอุ้ย
<laughs> พี่ใบนี้ก็เล่าเก๋น้ำอยู่เป็นบ่ เลิศ กะสิเฮ้าบักตา
มาหรือบ่จ้าไฟ
พี่ใหม่นักร้องนักร้องเขาอันซ้อมเบิร์ดเด้
โอเคเพราะว่ามันสีคำนะคะ
กะสิมีเฮ้านี่ <laughs> สามสี่คน
จงมีชีวิตในวันต่อวันอย่างธรรมดา นี่เด้บักตานี่เด้
เออกะสิตานี่ละ จ้า เห็นละจ้ามันกำลังตั้งอันนี้ละนั่งต่อกันอยู่นี่ละจ้า <laughs> จ้า โอเคค่ะ โอเคค่ะมาบ่นี่พี่ตามมาบ่นี่ อ๋อโอเคค่ะ
มึงคือห้องจังลงคลิปมึงคืออะไรสด
ฮะ
มึงคือห้องการลงคลิปมึงคืออะไร
โอ๊กว่ามันไม่ลงให้กูตะโดนแล้ว โอ้ หนูสี่เป็นคนลง สวัสดีค่ะทุกคน อีหนึ่งลงคลิปอีหนึ่งไลฟ์สดบ่
ตาบอหันเดน ถือปิดสั่งไล่ได้นั่น ไล่สดคนกับเบิ้ง แปดเก้าร้อยพันพันเด้อ่านถือปิดสั่งไล่ได้แล้วไล่สดคนเบิ่งสามพันสี่พัน ลงคลิปคนเบิ่งสองสามแสนข้าวเดียว
<laughs> แม่นี่ติ
<laughs> บ่ได้เงินนานๆศูนย์ครับ
เหลืองเขียวนางไก่กันเดี๋ยวแม่ยุ้ยบ่ให้กินข้าวเด้อว่าซั่น ขิงกันแล้ว อันปะเจ้าละเฮ็ดอีหยังบุแนวกินว่าสิไปเอาเนาะ ฟุตบอล รอทั้งวันค่ะแม่ประสันเออถ่าขอแน่ ตอนนี้กำลังตั้งเวทีนะคะ ทุกคนค่ะ ซื้อบัตรจองตัว
ก็จะอยากหัวเนาะ
กำลังตั้งเวทีนะคะนี่ แผนกตั้งเวทอกเวที อันนี้ก็คือกำลังจะ ตอนนี้
มันต้องมาซา
มันก็สิบ่ซี่เอาติบัดนี้
ที่เขากับปีไปนั่นน่ะ เห็นบอลห้อมเศร้าซาล่ะ เวลาที่ลงมันบ่ซามันกัด
แม่นบ่
กินง่ายแหม่
มันเป็นสูตรบ่
บัวฉันบ่มักซาฉันว่าฉันอื่นบ่ลง เห็นบอลนั่นบ่เป็นฟอง
โอ้
มันก็สิเป็นหวานๆซื่
เอา มันก็สิบ่รสชาติเก่านั่นบ่
การรสชาติเก่าแต่ว่ามันบ่ซ่าเวลาเขากินมันซ่าแล้วเขากินมันสิคาคอบ่ มันจะเป็นฝืดข้ออื่นยากๆแหม่
ฉันงงเลยเอาเพิ่นคือมานำมาติดไฟอันใดคือว่าสิมาติดให้
อันนี้มันกับบ่บ่ฝืดเอาซีมเบิงนี่ซีมเบิงก่อน
บ่กูบ่กินน้ำอารมณ์
บ่ซีมคำเดียว มันสิฝืดมันสิกินง่ายแหม่มันบ่ฝืดคอ
นั่นก็สิบ่คือกัน
มันมีรสหวานซื่อๆแหม่ คันมันซ่ามันก็สิเอากินเวลาเฮาดูดสิคาคอคือจังคาคอนี่
ดูตั้งแต่มาซีเคปวกแดงระยอง มาตอนแรกๆเลยจ้า นาริตาอยู่สีเหลืองค่ะ
สีเขียวแพ้แน่เพิ่นว่า เมื่อคืนกับหนูอยู่สีเหลืองค่ะหนูอยู่สีเหลืองค่ะมาบอก
อันไฟเพิ่นสิมายามใดล่ะโทษนะแม่
โทษออกมาแล้วสัน
ติดไฟให้สว่างทั่วสนาม อาจารย์กาแล้วเห็นไปนี่
แม่ยุ้ยครับช่วยหนูด้วย ความดันเบาหวานหนูขึ้น
ไปไม่รู้ไปลองไหมแม่ <coughs> ซื้อตั๋วรอบหนึ่ง คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ชอบเพลงหมาแรกครู ขอบคุณค่ะ อะไรลูก <laughs> เสียงคุ้นๆ ให้ลูกข่อยร้องไหมแน่ลูกข่อยอยากร้องไหมน่ะนะ
เอาคือเอามาลงมาเบิดลูก
น้อง Tokyo สีเขียวค่ะทุกคน อีฮอตไปใส่เนาะอีฮอตนี่เนาะ
ก็เลยเอาลงมาหมดอะไรเอาลงไว้ ก็จะตีน
น้อง Tokyo อยู่สีเขียวกับแม่แพรวค่ะนาริตะอยู่สีเหลืองกับพ่อบิ๊กนะคะ แยกกันคนละสี ป้าแจ๋วอยู่สีเหลืองลุงเคนอยู่สีเขียวค่ะ ชอบแพรวพราวมากขอบคุณค่ะผู้ใหญ่บ้านสิมาจอบสีเขียวอีกไหมคะวันนี้วะสัน จอบค่ะทุกคน อืม แม่ขอสมัครเป็นพี่เลี้ยง Tokyo จ้าวะสันนี่แมนวะเนาะ เอิ้นหาอีฮอตระบาดนี่วะสันกำลังจมให้มันอยู่นี่มันไปหารอหาลองอยู่นี่ หารอหาลองหาลองหารออยู่นี่ อย่าไปอ่อนอัวเด้อลูกเด้อ ปักตาไปเอาน้องมึงกันนั่น ไปเอาน้องมึงไป
กูมาอันนี้
เออเออตาเลยเลิศวะ
กูว่าเสียงผู้ใดที่แรกกูว่า
เออ
กูคือบ่ออกว่าเสียงผู้ใด
เออ
ตอนกูไปหาอ่านมันเขาเมนเขาว่าเสียงตามันมากูจังคือออกว่าเสียง
มันก็สิจื้อเสียงมันบ่ได้ปานนั้นติกูฟังกูคือหูโลด
กูคิดอยู่นะว่าเสียงผู้ใดเสียงไม่ยายคิงหรือไม่ยายคิงแล้วบอกว่าเป็นนะกูว่า
ผลิตภัณฑ์กังนำคลินิก
ฝากคิดถึงพี่ฮอตหน่อย
คิดของพี่ฮอตซี่หลายๆเลยครับ
เอ้ย
ยังอยู่อ่ะ
นี่ลุย
คิดฮอตหลายหลาย
เกิดความรัก
เกิดความรัก
ที่ไปใส่เลยได้อีหยังเลย
ส่งลิงก์ด้วยนะจ๊ะ
ลูกน้องมึงเสียไปใส่ตา มา
กำลังไลฟ์สดจ้า
มาหาพี่มาลูกมา
อุ้ย
จ้าเอ๋
ไปหาลุงเหรอลูก
ตึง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 
น้องเพลงขวัญเห็นลุงไหมลูก
โอ้ย
ตึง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 นั่นน่ะนะ
ยิ้มช่วยค่ะ
คือแก้วเธอ คือแก้วเธอ ปักตา ปักตาหน่อย ตาหน่อย
มาเล่นกับพี่ไหม
พ่อแพ้วสวยไหม พ่อแพ้วสวยไหม
มาเล่นกับพี่ไหม
ยิ้มค่ะยิ้มสวยหน่อยเร็วลูก
เออ
ยิ้ม
ว่าเป็นนาริตาแต่หน่อยไม่ขาแบบเดียวกันเลย
ขาปั่น ขาใหญ่คือพอมันเหรอบังขาพอมันเนี่ย
ยิ้มช่วยค่ะ
โอ้ย
อืม
ยิ้มช่วย
ฮึด
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮึด
เอาคืออยู่น้ำนี่ลุย
ถ้าว่าหลายอย่าคือพอเด้อหาคือพอลายขี้ลายได้อโลกเอา
โอ้ย
แต่หน่อยว่ามันปั่นรุดมือเนาะบักตา
ถึงจะเหนือก็เหนือหวาน
คือบอกแม็กนี่แหละแพ้ว คือบอกแม็กนี่แหละตะกี้
คือว่าบ่ามันก็
อีหลีมันคือบอกแม็กนี่ตะกี้
อ้วนๆดำๆดิ ใครยังลืม
คัดอาหารมาให้เดี๋ยวรอเด้คัดอาหารยังขี้ลายอยู่
คือเห็นเข้าว่าให้ได้คักเถอะลูก
มันมายืดห้างมันมันเป็นนักร้องนี่ตัว
เนี่ย
มันมารอช่วงนี่ตัว
ลดน้ำหนักเนี่ย
ว่ายังไงจ๊ะ เออ
มันบ่ลูก
มาบอมาอยู่กีฬาสีบอ
มันบ่ มันบ่ มันบ่มันบ่
กีฬาอยู่สีไหน
สีไหนลูก
เอาฉากอยู่ในรถเวที อ่ะเวทีมันกำลังไปถามเพิ่นที่เรานี่เพิ่นไปฮอดไป
อยู่กับตรงนี้อยู่กับตรงนี้มันยิ้มมาสั่นเลย
ว่าตัวฉากน่ะมันอยู่ขั้นใดเพิ่นสิได้มาบ่เออ ถามเพิ่นเลย
อยู่กับตรงนี้ยิ้มมันยิ้ม ตรงนี้อยู่
เออเออเออ
เอ้ยยิ้มสวยค่ะ
ตรงนี้คือเจหกเว้ย
โอ้ย
คือพวกแม่นมนะ
ถามนี่เพิ่นเพิ่นกำลังเพิ่นไปฮอดไปน่ะไปถามเพิ่น
โอ้ย
เย่เย่เร็วเร็ว
ที่ล่ะ
หูจักหอดเย่บาน เย่เย่
เพิ่นกำลังไปเพิ่นขี่ออกไปจากกัน
เย่เย่
สนาม
เย่เย่เย่
กีฬาอยู่นี่เมื่อกี้นี่
เย่เย่ เย่เย่นะเด้อลูกเย่
เอาเย่เย่ลูก ตบมือ
เย่เย่
แล้วอยู่ยโส
ตบมือเย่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 
อืม ที่ลานะลูกจักเดือนแล้วนี่
เข้าเดือนมือนี้พอดี
ไม่ใช่ให้ถามเลยว่าฉากกันอยู่ไหนเพิ่นกำลังสิไปแหมฉากนั้นฝากรถเวทีไปแหมสองอันนั่น
อืมจักเย่เย่เป็นไป
ชิ้นใหญ่ๆนั่น กะกะว่าตาบอกแล้วก็อยู่ยโสนี่แหมว่า
ลูกไม่อยู่
ไปดูวัวนะคะ
ไม้น่ะ
ลูกไม่อยู่นี่ห้างกับขอด
จ้า
ขอดมาไหนสิใหญ่ซ้ำนี่แล้วเนาะ
ไม่ได้ยากว่ะ
อีหยังก่อ
ไอ้ต้อม
กำลังตั้งเครื่องเสียงนี่กำลังตั้งเครื่องเสียง
ลูกไม่อยู่ห้างกับขอด
ให้เขาซ้อมไปซะก่อนเลยบ่ต้องไปกดดันเขามันบ่ทันได้อีหยังอยู่บ่ทันแล้วให้เขาซ้อมให้มันจบซะก่อน
ไหมใครมาลูก
มื้ออื่นก็ได้มื้ออื่นจะให้เขาลงสนามก็ได้ให้เขาซ้อมซะก่อนมันบ่ทันได้เป็นอีหยังอยู่ฉันไปเบิ่งอยู่ ให้เขาซ้อมก่อน มื้ออื่นยังลงสนามจริงก็ได้มั้งคันบ่ทันแล้วน่ะฉันไล่อยู่นี่ก็ได้ฉันไล่ก็ตากับนี่ลุยอยู่นี่ ไล่กล้องโทรศัพท์ก็ได้ มันบ่ยากสบายสบาย
ไปเบิ่งงัวเจ้าเด้อเฮ้ย
เออ จ้า
หืม ไปเบิ่งมันจะก่อนหันเป็นเอายาดีที่ไปยัด
อืม ต้อมเปิดไฟนะเด้อต้อม
นี่เดรักไฟ
สปอสปออะไรน่ะ
เสียบปั๊บก็แจ้งรถ นั่นเสียบหันนั่นปากนั่นป้า
ค่ะฉันกำลังไลฟ์สดอยู่ค่ะตอนนี้ ไปแช่ค่ะไปแช่ค่ะ
ไฟอันหลักมันกำลังมานี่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 ลักมันนั่น
เหรอคะขอบคุณค่ะ
มันมีสายมันอยู่เสียบเข้าหัน
ซื้อบัตรจองตัวได้เลยนะคะทุกคนค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะชมได้สองวัน สองวันสามวันตั้งแต่มืออื่นกับ ไล่มืออื่นกับสิไล่ให้เบิ่งอีก มืออื่นนี่สิไล่ในกลุ่มให้เบิ่งเลยมืออื่นนี่
เฮ้ยเฮ้ย หนึ่ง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 อีหล่าแม่ลูกคือเบิ่งหน้าคักแกอย่าเบิ่งหน้าเอื้อยคักหลาย อีหล่าคือเบิ่งหน้าเอื้อยคักแกลูก
โอ้ย
อ๋อมาอีกแล้วบาทนี่โอ้
บ่ได้บ่ได้อันนี้เขาบ่ได้มีนักดนตรีเด้
แต่ว่าสิมีนักดนตรี รถแห่เขาจอดเล่นเด้
อุ้ยระวังยุ่งเด้อยุ่งยุ่ง
แมน ชึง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 
อู้สวรรค์พูนซ้อมลีดเนาะสู
กินข้าวและบาตานี่
กินแล้วแม่
พี่ต้าครับ <coughs> พี่ฮอตไปไหนแล้วครับ
โอ้ยแนมน้ำลูกบอลนี่อย่าละเบิ่งแน่ละ
อยากกินตำบักหุ่งอีกล่ะ
อะไรนะ กลับบ้าน
เอาตาลูกมันเล่นลูกบอลเป็นระบอเบิ่งเบิ่งมันแน่น้ำลูกบอล
ตั้มจะกินหอไปตั้มนี่ ฮะ นั่นคือบ่กิน
นี่เด้ลูกเบิ่งแม่เอาให้ เบิ่งเอ้ยเอาให้เบิ่งเอ้ยเอาให้เบิ่งเอ้ยเอาให้นี่เด้
เอาว่าข่อยสร้างมากินบ่
นี่เด้
มาโดนแม่
ตอนแม่พี่เหรอ นั่นมันแม่ใครแม่ใคร แม่พี่เหรอ
ไม่เรียกแม่เฉย
โอเคโอเคครับ
บอกเขาจะเอาแนวกินมาส่งกันหิวข้าวเริ่มหิวข้าวกันแล้ววะ
ๆก็คำว่าแม่คือผู้ให้
น้องพี่ใช่ไหมน้องพี่
เจอกัน
น้องพี่ใช่ไหม
มันชวนมาอยู่
น้องพี่มากับใคร
อ่านมีหยังกินได้อยู่นั่น
น้องพี่เตะบอลกัน
กินเขาเก่งเก่งนี่นะแม่
เออ
ไอ้วะที่มันเล่บ่
บอกยายแอลหอมาส่งในหน้าอยู่สนามกีฬา
นี่ไง แนมน้ำลูกบอลก็เป็นกันยังวะ
โอ้เออเออเออ
เขาตีไปผลเป็นแนมน้ำลูกบอล
เอ้าไปแจ้งแล้วไปแจ้งแล้ว
ใจอิงป้าสงสาร
เออ
เอ้าไปแล้ว
สั่งอันนั้นมากินกันนะ สั่งตำบักหุ่งมากินกันนะช่ำๆ กินผู้เดียวมันบ่แซ่บแม่
วงคาเฟ่เหรอ
แม่นฉันกินผู้เดียววันนี้มันพออันพอดีเพิ่นมาเรื่องอันมีแกนไง
อืม เหนื่อย
เก๋มีลูกค้าอยู่บ่
เออ
โอ้
เขาไปเกิดบอล
ว่าสิสร้างอันนั้น
พี่คำฮอตไปเลยครับ
แม่
อันอันอัน
เราคือบอกว่าเปล่ามากเลย
เดี๋ยวสิสร้างไว้เดี๋ยวเพิ่นว่างจะให้เพิ่นเฮ็ดออกมาให้ก็ได้
ให้พี่ตาปล่อยแค่เลย
มันอยู่ใส่
จ้าจ้า
ไปขึ้นบ้านไม่บ่อยู่กันทะลักหรือเปล่าบอกบอดแถวอยู่ตัว
การทะลุ่มว่าการทะลักครับ
กันทะลักหรือกันทะล่มบ่
ไปแม่ลูกไปล่องไม้ไป
ไปแม่ไปเร็ว
บ่โสดอย่าฟ้าวกระโดดเข้ามาเด้อพี่เหตุบาปบ่ลงอีหล
พ่อพ่อีสอนหนูเดินช้า
บ่แย่งสามี
ๆเออเออไปเอาเกตเอา
ผู้ใด ง่ายๆ <laughs> อาย
เออ
ว้าว ว้าว
เพิ่นถามมาเอาเพลงหยังสิไปเคี่ยวเองนะบ้าน อย่าไปบ่ายคอมเพิ่นนะลูก
อ้า
เนี่ย
ว พี่ฮอตอยู่ตรง
โอ้ย
บอกว่าอย่าเฮ็ด
บอกว่าอย่าบ่ายคอมเพิ่นเพิ่นจับปั๊บโลด
ระวังยุงกัดขาลูกเด้อสัว
ไอ้พ่อไม่ขี้ให้ลูกจะไปบ่ายคอมเพิ่น
ซื้อบัตรเด้อซื้อบัตรเด้อ สูมาเมียจ้ะเนาะ
ไม่เยอะ
บอกว่าอย่าไปบ่ายคอมเพิ่นลูกให้พ่อไม่ขี้ให้
เออ ผลลัพธ์ ผลลัพธ์พิมพ์มับมับอยู่ <laughs> บอกว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดที่
โอ้ เมื่อยน้ำลูก
เด้ลูกไม่แพ้วพ้นตัว
เฮ้ย
เออ
เพิ่นอยู่สีเพิ่นได้เพิ่นจับเอาเองแน่นั่น
อยู่สีใดก่อน
สีเขียว
เออลูก
จับเอาเอง
เอาเอาละทั้งคุณ เออ เออเอาเอา เออเออ เออมวนครับป่านนี้ มีติ่งไล่สดกันครับหมอแรง ชิวๆครับตอนนี้กระชับมิตร
ก็ต้องฉ่ำเลยเนาะ
ต้องช้ำแม่
อุ้ย กระซังเด้อมีไหว้ขวดหนึ่งในรถ
ว้าย เดี๋ยวอยู่นั่นเรื่องมีอยู่ลังหนึ่ง
โอ้ย
คือเป็นตาเย็นแท้เนาะบัดนี้
อากาศซ้ำนี่พอดีแต่ว่าปีกายนี่มันหนาวกับจริงเนี่ยแต่ว่ากลางเว้นมันขึมมันไหนเฮาเล่นกีฬา
ไปหัวเด้อ
ตอนนี้สนามครับเรียบร้อย
เขาเรียกว่ามันมีสีสันค่ะทุกคน
นี้ เป็นสนาม
อย่าว่าให้น้อง ซื้อบัตรเข้ากลุ่มเด้อจ้าเด้อ
เพลงขวัญ
บอสบิ๊กอยู่ไหนอยู่คนละสีนะคะเขาทำงานเขาแยกกันทำงานค่ะทุกคน มาค่ะตอนนี้คุณแม่กำลังดูลิงก์อนุมัติให้นะคะ มา ใครอยากเข้ากลุ่มเร็วซื้อตอนนี้เลยค่ะ กีฬาสีวันที่สิบค่ะวันที่สิบนะคะซื้อบัตรเข้ากลุ่มได้เลยนะคะ ได้บ่เนาะค่ะกล่องกลุ่มวันนี้เนาะ ใจขี้ร้ายขี้หายว่าหลงมักเมียเขาบอกก็เศร้าอ่ะร้องบ่ถือจักเทื่อหมองนี่
ดูได้แล้วครับนี่มันพันกันตรงตัวเขาว่าใจกี่หายกี่หายลงมาไม่เขาบอกขอเศร้าสิขอผักครับใจสิยอมมวนมวนสิยอมมวนมวนสิยอมมวนลิ้นมันพันตัวเขาว่าบอกขอเศร้าสิขอผัก
ก็ไม่ต้องเอาสิสิ ก็ตัดออกที่ละลูกก็บ่ต้องไปร้องทุกคำปะน่ะ
ขอเศร้าสิขอผักครับใจสิยอมมวนมวนสิยอมมวนมวนสิยอมมวน บอกขอเศร้าสิขอผักครับ มันลิ้น หนูก็เลยจะเปลี่ยนคำเป็นว่า
เอาไม่เอาคนอนุมัติหลายอยู่จ้ารีบเลยรีบเลยอะไรลูก เพลงขวัญปรบมือพร้อมป้าดเธอ
เออ เย่ก็เป็น เย่มันว่าเอาเย่หน่อยลูกเย่ดีใจหน่อยเร็วเย่ เย่ทำยังไงเร็ว เย่ทำยังไงคะ
สปอตไลท์
เทสเทส โวโว
ไฟเสามาเขาต่อมันก็แจ้งหมดอยู่แจ้งต่อต่อเพราะว่าฉันต่อบอกต่อโค้งไว้
บัตรหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะชมได้สองวันค่ะ
รถแห่แล้วจอดนี่เนาะ จอดนี่เล่นคนกับสิเต้นในแสงแงงในหยังนี่นะ
เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
อืมจอดนี่หันออกมาทางนี้
เออได้
โวโวเทสเทส โวโวหนึ่งสองสาม โล
เบิ่งไปเทศไม่กันนะ ขอเทศน้ำแน่จ้า เวิร์นเอาสักเพลงไหมเวิร์น
โวโวเทส
เวิร์นเอาสักเพลงไหม
เทส
แมน ก็คือแล้วเนาะอ่ะได้แค่นี้คือปวดเหนียวเถอะวะ
บอสก่อนบอสก่อนเลยครับ
เอามาใส่ไหม
ของน้ำให้ไก่มาเลย
ไม่ขอดู
โลโวโวเทสโวโว มอนิเตอร์ได้อยู่
เอาเพลงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เพลงแพรวๆ
คือหาทางไปแล้วจ้า
นี่เลือกเพลงไหนนี่ลุย
ฮะ
เอาเพลงไหน
เอาเพลงอย่างนอจังสิร้องเป็น
ลืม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 หูซิบลืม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 หูซิบ ลืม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 หูซิบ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 
คือหาทางไปแล้วมูมูลูกไปเบิด
ไม่จำอะไรเลย
ลืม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 หูซิบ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 
เมื่อก่อนพันพนะ
แม่ครับตรงนี้มีเนี้ยอยู่ไม่ใช่เหรอครับ สวัสดีครับ
โอ้ยอย่างวะ
มี เอฟ ซี ขอแทงข้างหลังจ้า
อยากเป็นฉันพ่อ
สีเขียวสู้ๆครับ
อยากเป็นฉันเออนี่แหละ ว่าจะจะเดี๋ยว เคยลองดูแล้วเพลงนี้ น่าจะได้ถ้าถ้า
ขี่เพลงเด้อ ขี่เพลงเด้อ ไปก่อน กับที่ตั้งโทรศัพท์เนาะ
บอกนุสิบอกนุสิเอาขากล่องมาขอใจบู้เดี๋ยวนี้
เอาเป็นตัวไหนนี่พี่พี่ใหม่เป็น
หนึ่งชั่วโมงผ่านไปยังไม่ได้ขากล้องเลย
เป็น X M X หรือ E
เอ็ม เค เอ็ม เค เอาดีกว่า
ตัวนี้ใช่ไหม
เนี่ยเนี่ย เอ็ก เอ็ม เค
ฮัลโหล
E M S
อยากร้องเพลงที่ไม่เคยร้อง
ตัวนี้เหรอ
เบิร์นว่าไงเบิร์นเบิร์นเอาเพลงอะไร
เดี๋ยววันนี้หมด
หนุ่ม ผู้เคยประกวดรายการ เลี้ยงก่อนไอดอล
ลูกทุ่งไอดอลครับลูกทุ่งไอดอล
มิวสิก
ลูกทุ่งไอดอล
ลูกทุ่งไอดอลครับกับพี่เบิร์นไอเบิร์นนอนเด้อ
แม่
เมื่อมองฟ้ามนคิดถึงอุบลบ้านแฟนไม่พบแม่ตาซ่อนแลนบ่เห็นหน้าแฟนมาแล้วตั้งโดน คือทอดทุนหัวแม่พุ่มดอกบัวเมืองอุบล แห่เทียนพรรษานัดเจอหน้ามนแต่สาวอุบลก็เงียบหาย ห่างไกลขวัญอ่อนบ่าวยโสธรโศกสัน โอ้สาวเมืองดอกบัวบานยามล้างห่างกันที่แสนหวั่นไหว สวนพระยาแทนเสียงบังไฟแสนกับพี่ชายเจ้าลืมแล้วบอกไม่ชอบพักใสความหลังบังไฟ ยโส ธร แก่งสะพือให้เที่ยวด้วยกันสงกรานต์ผ่านมา ท่าเดือและหาดสวนยาล่องเรือลำมูลชมคูนเลืองอ่อนพาเธอเที่ยวแถมพาแต้มโขงเจียมเขื่อนสิรินธร เคยได้พาขวัญอ่อนดูของสีปูนเชื่อมมูลสี คราม เมื่อมองฟ้ามนคิดถึงหน้ามนยิ่งเหลือจนพ้นพรรษาแข่งเรือไม่เห็นหน้าแฟนที่แสนว่า ฟางกลับมายโส มานั่งโศกา อยู่หน้าทามเมื่อมองเมฆฟ้าสีมนปนครามคิดถึงชมงามเมืองดอกบัว โอ้บริลองเพลงโดนครับ เสียงยังอยู่ในคออยู่เลยครับ บริลองเพลงโดนโดนครับ
ตอนนี้ตอนนี้ทีมไฟเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับนุชซี่
เดี๋ยวเจอพี่นุชซี่ แก่งสะตือไปเที่ยวด้วยกันสงกรานต์ผ่านมาท่าเรือและหาดสวนยา ร่องเรือลำมูลชมควรเมืองอ่อนพาเธอเที่ยวแถมพาแต้มโขงเจียมเขื่อนสิรินธร
เออคืออะไรมัน
เคยได้พากันรอดูของสีปูนเชื่อมปูนสี เมื่อมองฟ้ามนคิดถึงหน้ามนยิ่งเหลือจนพ้นพรรษาแข่งเรือ
มือมึง
ไม่เห็นหน้าแฟนที่แสนมากควา
ได้บ่บันโอ๊ย
มกลับมาอย่าโศกมานั่งโศกา อยู่หน้าทามเมื่อมองเมฆฟ้าสีมนปนครามคิดถึงชมงามเมืองดอกบัว โอ้ยอยากอายเสียงเจ้าของดิ ขอบคุณครับ
น้องเหวิน
เดี๋ยวรอเพลงต่อไปนะครับ ขอขอไปล่องว่อมเสียงครับ
ไหนๆก็มาถึงอุบลแล้วนะคะ
ขอไปว่อมเสียงก่อนครับ
ขออุบลรอละ
เป็นเพลงใดเสียง เสียงกีฬาแห้งนะเสียงว่าได้ร้องเพลงโดดเลย
เศร้าคือเป็นแปลก
อะไรกับแม่ เดี๋ยวมาจากสาวบ้านเอ้ย
ถึงคนที่ลืมความหลัง
นี่แหละแม่
ฟังลำน้ำมู หากว่าจริง หญิงสาวให้ว่าวุ่น น้ำใจช่างเปลี่ยนเวียนวนบ่เหมือนสัญญาเมื่อคราก่อนนั้นทราบคือบ่วันเดี๋ยววะ ยังไงไหมเนี่ย
ซื้อเพลงยังก่อนแม่ ตัวนี้ละเศร้าดีที่สุดเลย อี เอ็ม อย่างทุกอย่าง
พอคันแม่นแม่นว่ามีเหนือกับกับไปตัวที
ยังคือเร็วเนี่ย เพลงยังเลย
มินิคอนเสิร์ตข้างสนามกีฬา
แก่มือแก่มือ มังนึงเพี้ยนมังนึงเพี้ยนแก่มือแก่มือ
เนี่ย เจ๊เจ๊
ปล่อยที่ซอยเดิม
มาแล้วอาจารย์นักดนตรีกิตติมศักดิ์
มันคือเร็วแท้ ผมว่าจะเอาแบบซ่านะ
อุ๊ยใส่เสื้อเขียวด้วย เขาต้องเปลี่ยนบ่นี่ ก็ได้เด้เนาะ
บอกแบบซ่าๆเลยอันนี้มันเป็นแบบมาเร็วมันมา ลดแล้วบอกลดลงเองเลยบอก
เพลงอหย่างค่ะ
คือซ่า
ซื้อเพลงอย่างนี้
ห้องเช่าน้อยๆปากซอยมีร้านเซเว่นโอ้โหขึ้นแล้วเป็นแท็กซี่
เอามันเป็นเพลงสาวแม่นบ่นี่
เพลงช้าแต่ว่ามันเหมือนอะไรนะครับ มันเหมือนเขาเห็นมาแบบเร็วเอาไหมจาน
มันไม่ให้เลือกดิ
เอาไหม เอาไหมอาจารย์ ยังคอยที่ซอยเดิม
เก่าแท้ นี่ค่ะหันหน้ามาทางนี้ค่ะ แม่นค่ะ
มือแกมือพี่น้อง
ส่งข่าวบางน้องให้พี่คอย
อันนี้ซ้อมไม่เฉยนะครับ อันนี้ทดสอบไม่ทดสอบ sound เฉยครับ
แม่บังคับแต่งงานหรือทางบ้านกีดกันน้อง
เดี๋ยวรอฟัง sound ดีๆจากพี่ใหม่นะครับ
เศร้าคำไม้เกิดน้ำจอยจอยยังเฝ้าคอยน้องที่ซอยเดิมอย่าพังความหวังเคยเริ่มกลับมาเติมฝัน
เราเราขอเวลาเซตอุปกรณ์สักครู่ครับ
เราให้เต็ม
ป๋าเสียงมวนเถอะ
เบิร์นเบิร์นเป็นแอดมินเพจไหนอ่ะ
ตอนนี้คนดูกี่คนแล้วครับ
ครับบอส
เบิร์นโทรศัพท์เบิร์นนั่นใช้ได้ไหม
อันสัญญากี่พัน
ได้อยู่ครับ
ไล่ได้บ่
ไฟผมจะ
ได้อยู่ครับ
จะเพลงไงครับแต่
มีแบตบ่
มีครับ
ว่ารถขี่ลงไปมันสูง
บอสจะให้ทำอะไรครับ
ว่าสิว่าสิลงอันนี้ก่อน
อ๋อครับ
พี่น้องเขาสิลงไล่ก่อนเด้อเขาสิเอาเครื่องไม้ไล่
อ่าเอาต่อไม่จากมิกเลยไหม
เอ่อเอา
ที่เอาเอาตัวไอ
เวิร์นบอได้เป็นแอดมินเพจแพ้ว
ก็ก็ลองดูก่อน
นั่นนะ
เพจบอสแพ้วด้วยครับ
ไม่ไม่เอาเอาเพจเอ็นั่นก็ได้เดี๋ยวแชร์เอาโอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไลฟ์เดี๋ยวไลฟ์ใหม่นะคะ
ครับ